ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ รุ่นไหว้ครู ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก หลวงปู่ทิมปลุกเสก พิธีเดียวกันกับหลังเตารีดอันโด่งดัง คนส่วนมากยังไม่รู้จัก ราคาจึงยังไม่แรง เหรียญไหว้ครู เป็นเหรียญที่ทางคณะศิษยานุศิษย์ของท่านอาจารย์ทิมสร้างมาถวาย สาเหตุที่พบเห็นกันน้อย สันนิษฐานว่าจำนวนเหรียญคงจะมีไม่มาก ประมาณ สามพัน เหรียญ และเหรียญมีขนาดเล็ก คงจะสูญหายได้ง่าย อีกทั้งเนื้อเหรียญเป็นอลูมิเนียม เด็กๆแขวนโดยไม่เลี่ยม คงจะชำรุดสึกก่อนหมดสภาพไป ซึ่งปัจจุบันจึงมีเหรียญเข้ามาในวงการไม่มากนัก เหรียญรุ่นนี้สร้างด้วยเนื้ออลูมิเนียม ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สอง เซนติเมตร มีทั้งเนื้อกระไหล่เงินและกระไหล่ทอง อาจมีเนื้ออื่นอีก แต่ก็ยังไม่เคยพบเห็น ลักษณะของเหรียญ ด้านหน้าตรงกลาง เหรียญมีรูปหลวงปู่ทวดนั่งสมาธิราบ จากหัวเข่าด้านขวาของหลวงปู่ถึงหัวเข่าด้านซ้าย มีพระคาถาโพธิสัตว์ เป็นอักขระขอมนูน นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ใต้องค์หลวงพ่อมีคำว่า หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ ขอบเหรียญยกเป็นเส้นนูนเส้นเดียว ด้านหลังตรงกลางมียันสี่มุมขมวด มียันสี่ขมวดมุมกว้างทับซ้อน ทับอีกหนึ่งยัน รวมเป็นยันแปดขมวด ตรงกลางยันสี่มียันพระเป็นเส้นนูน รอบๆยันองค์พระมีอักขระขอม นูน อิสวาสุ ในช่องสามเหลี่ยมของยันมีอักขระขอมนูน พุทธสังมิ รอบๆ ยันแปดขมวดมุม มีพระคาถาหัวใจพระโพธิสัตว์ เป็นอักขระขอมนูนโค้งไปตามเหรียญ นะโมโพธิสัตโต อาคันติมยะอิติภควา ใต้ยันแปดขมวดมุม มีรูปดอกจันนูน ขอบเหรียญยกเป็นเส้น ลวดนูนหน้าสองเส้น เหรียญรุ่นนี้สร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า อย่างแน่นอน มีเซียนพระสายหลวงพ่อทวดหลายคนให้การยืนยันและยอมรับ และยิ่งมีนักสะสมพระเครื่องอีกหลายท่านมากมาย ให้การยอมรับ มีการเช่าซื้อแลกเปลี่ยนกัน ไม่ใช่เหรียญที่ไม่มีคนรู้จักเอาซะเลย เหรียญรุ่นนี้เป็นหนึ่งในชุดเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ ที่ทันยุคท่านพระอาจารย์ทิมปลุกเสก นักสะสมนิยมพระเครื่องไม่ควรพลาด โอกาสนี้ เพราะขณะนี้หลวงปู่ทวดกำลังเป็นที่นิยมของบุคคลทั่วๆไป เหรียญนี้ยังมีราคาเบาๆอยู่ เพราะมีคนทราบน้อย แต่อนาคตเหรียญนี้ต้องมีราคาแพงขึ้นอย่างแน่นอน เช่นเดียวกับหลวงปู่ทวดรุ่นต่างๆ ทุกรุ่นที่ทันยุคอาจารย์ทิมปลุกเสก พุทธคุณของเหรียญนี้ก็เป็นเช่นเดียวกับวัตถุมงคลต่างๆของหลวงปู่ทวดทุกรุ่นคือ เด่นทางด้านเมตตามหานิยม โชคลาภ แคล้วคลาด คุ้มครองป้องกัน ทั้งชีวิตและทรัพย์สินของผู้ที่ศรัทธา